ก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ SUNANDHA Graphic Studio นะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันเรานะครับใน EP ที่ 3 นะครับ ตอนที่ 3 แล้วนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะนำเสนอเทคนิคการทำ text นะครับ text แบบ neon light นะครับ แบบเรืองแสงอะไรอย่างนี้ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยง่ายๆ วิธีไม่ได้ยากเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการเลือกนะครับ wallpaper นะครับ หรือเป็น texture นะครับขึ้นมาเป็นเหมือนเป็นพื้นหลังนะครับ 1 ตัวนะครับ ในนี้ผมเลือกไว้แล้วนะครับ เป็นตัวของ brick นะครับ brick เป็นแบบ อิฐบล็อกนั่นเอง อิฐบล็อกที่เรียงต่อกันจะใช้มาเป็นพื้นหลังในนี้ อย่างแรกนะครับ เราจะทำให้มัน dark ลงหน่อยก็คือเปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวดำนะครับ ให้เราไปที่ image นะครับ adjustment แล้วก็ไปที่ black and white ตรงนี้นั่นเองนะครับ ให้เราทำการดึง res นะครับ ให้ลงต่ำลงนะครับ ประมาณอยู่ที่ประมาณ 50-60 นะครับ ที่นี้แล้วแต่ wallpaper ที่จะใช้นะครับว่าบางท่านอาจจะใช้ไม่เท่ากัน อันนี้แล้วแต่ใครจะไปปรับใช้ยังไงนั่นเองนะครับ โอเค โอเค หลังจากเราเปลี่ยนเป็น black and white นะครับ แล้วก็ปรับมาเรียบร้อยแล้ว จะทำให้มันดึงต่ำลงไปหน่อยนึงนะครับ ให้มันภาพดูมัวๆนิดนึง ให้เราทำการนะครับ ให้เราทำการ new fill ขึ้นมาใหม่นะครับ จากตรงนี้นะครับอักษรตรงนี้นะครับ new fill ขึ้นมานะครับ เราไปที่ saturation นะครับ จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการดึง brightness นะครับ ให้ต่ำลงนะครับ ที่ประมาณ 60 ต้นๆไปขึ้นไปนั่นเอง ลองดูกันนะครับ แล้วบางคนอาจจะไม่เหมือนกันอย่างที่บอกไว้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ จะได้เป็น2 layer อย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตามนะครับ เราจะทำให้มันดูฟุ้งๆอีกหน่อยนึง เป็นการปรับแต่งในส่วนของพื้นหลังนะครับ เราจะเพิ่ม cloud ในส่วนของก้อนเมฆนะครับ เมฆฟุ้งๆเหมือนเอาเป็น smoke นะครับ ให้มันดูขรึมๆนิดนึงนะครับ ให้เราทำการ create layer ขึ้นมาใหม่นะครับ จากตรงนี้ไอคอนตรงนี้นะครับ create layer ขึ้นมา1 layer นะครับ เราก็ทำการไปที่ filter นะครับ render แล้วก็ไปที่ cloud โอเค filter นะครับ render แล้วก็ cloud ในที่นี้จะได้ประมาณนี้นะครับ โดยสีของ texture นะครับ สีของ cloud เนี่ยจะขึ้นอยู่กับรูปแบบรูปตามกาว background และ foreground ที่เราตั้งไว้ด้านซ้ายนะครับนี่อันนี้ผมตั้งไว้เป็นสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ จาก background และ foreground นะครับ โดยให้เราทำการปรับนะครับ blending mode นะครับ blending mode ตรงนี้นะครับ ไปที่ soft light นะครับ ภาพก็จะดู แบบ มีมิติมากขึ้นนะครับ เป็นเหมือนกำแพงพื้นหลังอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเรามาลองดูความแตกต่างของมันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจาก invisibility นะครับ visibility อันนี้คือปิดตานะครับ เปิดตาขึ้นมา ก็ เสร็จสิ้นไปในส่วนของพื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการเพิ่มในส่วนของ text เข้ามานะครับ โดยให้เราไปที่ตัว ไอคอน text นะครับ นี่ตัวนี้ตัว T นั่นเอง ตัว T ใหญ่ๆตรงนี้ โอเค เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วทำการพิมพ์ข้อความที่เราต้องการไปนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น right neon แล้วกัน นะครับ แล้วก็ทำการปรับแต่ง ก็หลังจากที่เราเพิ่มตัว text เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปแก้สีนะครับ โดยเราทำการคลิกนะครับ indicate นะครับ ตัว text มาคลิก เราทำการเปลี่ยนสีนะครับ นี่ผมใช้เป็นสีเขียวนะครับเขียวแบบแป๊ดๆนิดนึง ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากได้ตัว text แล้วก็มีสีเป็นตามที่เราต้องการแล้วครับ ให้เราทำการ copy layer นะครับ ในส่วนของ brightness นะครับ copy มา ไว้ในส่วนลากนะครับ ลาก layer ไว้ใน จากตรง ไอคอนตรงนี้นะครับ ลากเข้ามา ครับผมเราก็จะได้เป็น2 layer ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการแก้ layer ข้างล่างนะครับ ให้ดูฟุ้ง ให้มันฟุ้งเป็นเหมือนแสงออกมานะครับ โดยเราไปที่ layer ด้านล่างนะครับ layer text light neon ด้านล่างนะครับ คลิกที่ตัว layer นะครับ แล้วก็ไปทำการปรับที่ไปเลือกที่ fill นะครับ blur นะครับ แล้วก็ไปที่ Gaussian blur นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะใช้ประมาณ 10 เท่านั้นเองนะ เอาแค่ 10 พอนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับส่วนของ layer ด้านล่างนะครับ ตอนนี้เราจะไปปรับด้านบนบ้างนะครับ เป็น ขนาด ให้เราทำการคลิกที่ layer ด้านบนนะครับ ครับ หลังจากเราคลิกที่ layer ด้านหลังจากที่เราคลิก layer ด้านบนนะครับ ให้เราทำการ คลิกมาที่ add layer style ด้านล่างนะครับ เป็นตัว fx ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ blending mode blending option ไม่ใช่ blending mode นะครับ blending option นะครับ ขึ้นมานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะทำการแก้ drop shadow ก่อนนะครับ drop shadow ตัวนี้จะขึ้นเกินเป็นตัว shadow เป็นตัวเงาด้านหลังนะครับ ให้ปรับ opacity นะครับ ลงมานะครับ ให้ดู smooth นิดนึงนะครับ อันนี้ผมใช้ประมาณ 20 นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใช้เป็น inner glow นะครับ inner glow นะครับ มาที่ inner glow นะครับ จะมีหน้าต่าง inner glow structure นะครับ ขึ้นมาให้เราแก้ตรงสีเหลืองนี้นะครับ เป็น จาก color picker นะครับ ให้เป็นสีขาว นะครับ โดยให้เราขยับมามองที่ R element นะครับ แล้วก็ทำการปรับในส่วนของซอสนะครับ ให้เป็นอยู่ตรงกลางนะครับซึ่ง center นะครับ แล้วทำการ clear size นะครับ ออกไปนะครับ ผมใช้ไปประมาณ 50ละกัน 50 กว่าๆ50 เป็น 50 โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ inner shadow นะครับ inner shadow อีกหน่อยนะครับ แล้วทำการปรับ opacity นะครับ ให้มัน smooth ลงนิดนึง smooth ขึ้นนะครับ ให้มันดูแบบกลมกลืนไปกับ ตัว light neon ด้านหลังนะครับ ตัวแสงด้านหลังนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ครับหลังจากที่ได้เป็นอักษรออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ เราจะทำการเพิ่มแสงนะครับ ด้านหลังนะครับ ให้ดูฟุ้งๆออกไปตาม ตัวอักษรนิดหน่อยนะครับ ให้เราทำการไปที่ layer นะครับของ cloud นะครับ แล้วทำการเพิ่ม layer ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ให้เราไปเลือกที่ brush นะครับ brush ตัวนี้ให้เราปรับเป็นสีนะครับ สีเขียวนะครับ เหมือนกับตัวอักษรนั่นเลย นะครับ แล้วก็ระบาย อันนี้ผมใช้ขนาด brush ที่ประมาณ 300 กว่าๆนะครับ ระบายไปด้านหลัง ผมเลือกใช้เป็นแบบฟุ้งๆหน่อยนะครับ ระบายไปด้านหลัง หลังจากระบายไปด้านหลังนะครับ ให้เราไปที่ตัวของ blending mode นะครับ แล้วทำการปรับเป็น soft light นะครับ soft light นะครับ หลังจาก soft light นะครับ มันจะดูฟุ้งเกินไป มันจะดูสว่างเกินไป ให้เรากลับ opacity นะครับ drop ลงมาหน่อยนะครับ ตัวอักษรนะครับจะเหมือนส่องแสงสว่างไปตาม พื้นหลังของตัว brick นะครับ ทั้งที่นี้นะครับ เราจะมา เก็บตกรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ โดยทำการไปที่ในส่วนของ layer cloud นะครับ แล้วทำการ เพิ่ม นะครับ ในส่วนของ layer mask ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ให้เราใช้ brush เดิมนะครับ ค่อยๆระบายไปนะครับ อันนี้ผมจะลบ ผมก็จะเก็บตกขอบนะครับ โดยการระบายไปรอบๆนะครับ ก็จะกินสีดำขึ้นมานะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ Light Neon นะครับนั่นคือ ตัวอักษร text แบบ Neon นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ SUNANDHA Graphic Studio นะครับ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอกล่าวสวัสดีครับผม